คือปกติเวลาย่านหรือเมืองใหม่ในปัจจุบันเนี่ยมันจะเกิดขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงอาจจะไปด้วยปัจจัยทางเศรษฐกิจ แต่อันเนี้ยมันคือดุสิตเนี่ยมันเกิดขึ้นด้วยเมกะโปรเจกต์ทางราชการ ของรัฐบาลสมบูรณาญาสิทธิราชย์อย่างชัดเจนเลยนะฮะ
ดุสิตครับอาจารย์
คืองี้โปรเจกต์ดุสิตเนี่ยที่มันทำมามันเปลี่ยนลักษณะเนื้อเมืองแล้วก็ประชากรของบริเวณนี้เนี่ยไปอย่างสิ้นเชิง แต่ว่าพอมีโปรเจกต์นี้มาเนี่ยมันเปลี่ยน กลุ่มประชากรแล้วก็ฟังก์ชันหลักๆ แล้วก็เนื้อเมืองหลักๆ อย่างแรกคือถ้าเกิดดูในแผนที่นี้นะฮะ สิ่งที่เราจะเห็นเนี่ยคือพื้นที่ดุสิตเห็นไหมฮะ ในแผนที่เนี่ยมันแผนที่นี้จะแสดงคลองและถนน บริเวณเนี่ยไม่มี นี่คือคลองเปรมนะ นี่ก็คือบริเวณวังสวนดุสิตไม่มีไม่มีถนนอาจจะมี
ไม่มีถนนเลยสัก สำเสน
คลองลำกระโดงอะไรหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่แน่ใจคงอาจจะมีบ้าง แต่ว่ามันเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นพื้นที่เนี่ยเอาจริงๆ ถ้าเกิดมองแบบจารีตเนี่ยจะพัฒนายากนอกจากว่าคุณจะต้องตัดคลองเข้าไป แต่ว่าพอโปรเจกต์ดุสิตมาเนี่ยจะใช้โมเดลใหม่ก็คือถนน ซึ่งจริงๆเริ่มตั้งแต่รัชกาลที่สี่ก็จะตัดถนนเข้ามามากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยบริเวณเขตดุสิตเนี่ยบริเวณที่ติดแม่น้ำมีชุมชนเก่า ทั้งแขกจีนยวนที่เมื่อกี้พูด แต่เนื้อข้างในเนี่ยคงเป็นที่ที่เลนเป็นที่ทำนาทำสวน แต่พอมาเนี่ยนี่คือเครือข่ายของถนนทั้งหลายที่ นี่คืออาจจะดูแล้วงงนี่คือแพร่งอนันต์นะนี่คือถนนลาดดำเนิน นะนี่คลองเปรมประชากรและที่เหลือเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเครือข่ายของถนนสมัยใหม่ ที่เห็นเป็นน้ำน้ำเนี่ยมันไม่ใช่น้ำแบบโบราณนะนี่คือสระแบบ แบบสวนป่าแบบโรแมนติกซิซึม เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ไปไหนพวกนี้น้ำพวกนี้มันไม่ได้ไปไหนมันเป็นน้ำที่อยู่กับที่ดังนั้นไอ้นี่คือมันเปลี่ยนไปหมดพอเปลี่ยนแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ ประชากรหลักที่เปลี่ยนเพราะนี่เป็นกลายเป็นศูนย์กลางของอำนาจทั้งหมด วังก็มาอยู่ที่นี่ หน่วยราชการก็เข้ามาแม้กระทั่งปัจจุบันถ้าคุณลองคิดดูนะบริเวณที่พื้นที่ดุสิตเนี่ยถ้าคุณลองคิดดีๆเนี่ย คือมีวังแน่นอน มีอะไรอีกฮะ มีส่วนราชการและที่สำคัญด้วยคือรัฐสภาทั้งรัฐสภาที่รื้อไปแล้วหรือที่เพิ่งสร้างใหม่ ทำเนียบรัฐบาลมีอันเดียวที่ไม่อยู่ที่เป็นนั่นก็คือศาลที่ศาลเนี่ยยังอยู่ริมสนามหลวงอยู่ แล้วก็ทหาร เพราะฉะนั้นพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่อยู่ของสถาบันหลักๆที่เกี่ยวข้องกับการเมืองการปกครองเนี่ยโดมิเนตพื้นที่นี้โดยหลักอยู่ คือพื้นที่เนี่ยมันเลยถูกพูดถึงในลักษณะของพื้นที่ราชการ แล้วก็ทหารเป็นหลักโอเคพอพูดถึงถนนเนี่ยก็ถนนตรงเนี้ยเป็นถนนหลักอันนึงคือลาดดำเนินเป็นบูรวาดไอเดียแบบบูรวาดคือถนนใหญ่ๆสวยๆมีต้นไม้สวยงามเป็นถนนขนาดใหญ่ในยุโรปแล้วก็ลาดดำเนินที่มันเชื่อมในกลางนอกเชื่อมวังเก่ากับวังใหม่เนี่ยก็ถ้าจะเอาไอเดียจริงๆบริเวณถนนลาดดำเนินนอกเนี่ยนักวิชาการส่วนใหญ่ก็เห็นพ้องต้องกันว่าไอเดียหลักๆเนี่ยมันอาจจะมาจากเดอะมอลล์ถนนเดอะมอลล์ที่อยู่หน้าบักกิงแฮม ทั้ง location ตำแหน่ง แล้วก็การวางวังมกุฎราชกุมารก็คล้ายๆกัน และอื่นๆ แม้กระทั่งชื่อก็ดึงมาจาก Queen's Walk ราชินีเดิน ก็เปลี่ยนเป็นราชาเดิน เปลี่ยนอีกทีให้มันดูเป็นแบบไทยก็คือราชดำเนิน อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มีลานกว้างๆคล้ายๆเซนต์เจมส์อ่าอ่า
อ่าลานกว้างๆมีสวนป่า มีตึกตำหนัก
อ่า
เพราะฉะนั้นอันนี้มันจึงเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นเมืองใหม่อะบริเวณเนี้ยมันคือเมืองใหม่ที่เริ่มขึ้น อย่างแท้จริงเลย คือปกติเวลาย่านหรือเมืองใหม่ในปัจจุบันเนี่ยมันจะเกิดขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงอาจจะไปด้วยปัจจัยทางเศรษฐกิจ แต่อันเนี้ยมันคือ ดุสิตเนี่ยมันเกิดขึ้นด้วยเมกะโปรเจกต์ทางราชการ ของรัฐบาลสมบูรณาญาสิทธิราชย์อย่างชัดเจนเลยนะฮะ